โอเคค่ะ
พร้อม ขออนุญาตให้แนะนำตัวแล้วก็ character ในเรื่องนี้ค่ะ
ได้ครับ สวัสดีครับผมตัวคณิสรครับ ในเรื่องใครในกระจกรับบทเป็นอลันครับ
สวัสดีครับ เป็นต่อจิรพัฒน์นะครับ รับบทเป็นดาวินครับ
สวัสดีครับ เป็นนนท์เตชะพัฒน์ครับ รับบทเป็นพี่รันทรหรือพีทครับ
สวัสดีครับสุกัสนะครับรับบทเป็น หมอโอครับ
โน้สหัสชัยชุมรุมครับสต็อป รับบทเป็นผอ.โรงพยาบาลครับ
สวัสดีครับ ผมนัทศักดาธรครับ รับบทเป็นหมอนินครับ
สวัสดีครับ ผมกิตนัยครับ รับบทเป็นอเล็กครับ
เรื่องราวของใครในกระจกมันเริ่มต้นอย่างไร
เรื่องราวใครในกระจกครับ เราจะเริ่มเล่าที่ชีวิตของตัวละครชื่ออลัน ซึ่งรับบทโดยผมเองนะครับ ตัวอลันเนี่ยจะมีสถานที่ที่หนึ่งที่ ทำให้เขาได้เข้าไปอยู่นั่นก็คือโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งโรงพยาบาลนี้เนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่ได้เจอพี่นัทนะครับ ซึ่งรับบทเป็นหมอในเรื่องนี้นะครับ ตัวละครอลันเนี่ยมันมีเหตุผลอยู่ครับว่าทำไมตัวละครคนปกติคนหนึ่ง จะต้องเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ แต่ว่าเรื่องราวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้มข้น และมีหลากหลายมิติมากนะครับก็กลัว spoil มากเลยอ่ะ
เราได้นิดเดียว
พูดได้
พูดได้นิดนึงครับ
ทางฝั่งโรงพยาบาลนะคะมีอะไรอยากจะเล่าเรื่องราวให้ฟังบ้างไหม
ฟังโรงพยาบาล
ฝั่งโรงพยาบาลครับ
ที่เราก็ต้องเกริ่นก่อนว่าชื่อเรื่องคือใครในกระจกเนาะเห็นใครในกระจกบอกว่า
อันนี้บอกไม่ได้ครับผมบอกยังไม่ได้นะครับ
เป็นบุคคลท่านหนึ่ง
เป็นบุคคลท่านหนึ่งนะครับ
ตัวเองก็ไม่เห็น
อันนี้บอกไม่ได้เหมือนกัน
ให้เราต้อง
ผอโรงพยาบาลยังว่าไงคะ
พอมีอาการนี้ก็เลยมาที่โรงพยาบาล
ใช่ครับ
เราก็ต้องเป็นคนติดตามอาการช่วยวินิจฉัยช่วยดูว่าจริงๆมันคืออะไรกันแน่
ครับใช่
อันนี้เป็นแผนกไหนคะ
ครับ
โรงพยาบาลแผนกไหนคะ
รับผิดชอบทุกอย่างในร่างกายครับ
ทางฝั่งนี้ มา character ที่ได้รับ
ครับผมก็สำหรับของเป็นต่อรับบทเป็นดาวินครับผมดาวินก็จะเป็นบุคคลหนึ่งในโรงพยาบาลใช่ที่เราก็จะเจอกันในโรงพยาบาลนี่แหละเพราะหลังจากที่อลันได้เรียกว่าเห็นภาพหลอนละกันว่าใครบุคคลใครสักคนหนึ่งในกระจกเนี่ยแล้วก็เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลแล้วก็จะมาเจอกับดาวิน ซึ่งดาวินก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่จะพาอลันไปค้นพบกับความจริง
ครับ
ใช่
สองคนนี้
ส่วนผมก็เป็นบุรุษพยาบาลที่คอยดูแลอลันครับอย่างใกล้ชิดก็จะไม่ให้คลาดสายตาเลยว่าอลันทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ไปพบรักเจอกับคุณหมอท่านหนึ่ง
โอ้ย
สรุปบอกกันเลยพบรัก
เกือบจะจบแล้วนะ
เอ๊ะ
ไม่ผมว่าใช้หน้าที่การงาน
ในทางที่ชอบ
ในทางที่ชอบนะครับ
เกือบแพ้เสียงในหัวแล้วเนี่ย
ครับจริงๆก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลแห่งนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องราวหลายเรื่องมากนะครับ ก็ใช้คำว่าอลันมีเหตุละกันที่จะต้องเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลนะครับแล้วก็จะได้เจอกับดาวิน แล้วก็ตัวละครทุกๆคนนะครับ ซึ่งตัวละครอลันเนี่ยก็จะพาทุกคนครับเข้าไปไขคำตอบเขาว่าใครที่อลันเห็นในกระจก หรือที่เรียกว่าใครในกระจกตามชื่อเรื่องนี้นะครับ
แล้วสุการล่ะเรื่องนี้เป็นคุณหมอ
เป็นคุณหมอครับก็ได้รับมอบหมายจากผอครับให้มาดูแลเคสของอลันเป็นพิเศษ เพราะว่าเขาค่อนข้างดื้อก็เลยต้องส่งมาประกบครับผม
ครับ
ดื้อจริงเปล่า
นี่ด้วย
ครับผมก็จริงรับบทเป็นอเล็กครับอเล็กก็จะเป็นคนที่โตมาจากบ้านเด็กกำพร้ากับหมอนิน
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่คอยดูแลอลันครับเพราะอลันเนี่ยจะมีอาการเกี่ยวกับหลอน เวลาที่ส่องกระจกเนี่ยก็จะเห็นแบบเห็นชายแก่แล้วก็เหมือนกับเป็นคนที่แบบรู้แหละว่าเขามีอาการยังไงไอ้ตรงเนี้ยมันสามารถเล่าได้นิดเดียวครับเพราะว่ามันเป็นเส้นเรื่องที่มันมีการสัมพันธ์ตัวละครอ่ะ
ใช่
คาบเกี่ยว
ประมาณนั้นเดี๋ยวไปดูพร้อมกันดีกว่า
พี่นัทมีอะไรอยากจะพูด
อะไรนะ
เหมือนมีอะไรจะ
ไม่เหมือนนี่คืออะไรนี่คือ จะเค้นความลับ
บอกมาบอกมา
เมื่อกี้เกือบหลุดแล้วนะ
เหมือนเป็นการสะกดจิตอย่างหนึ่ง
พี่ตอบพูดอะไรไหม
เออ
ตัวละคร
อันนี้เล่าไม่ได้เลย
ก็ใช้คำว่าตำแหน่งพี่ต๊อบเป็นผอโรงพยาบาลก่อนแล้วกันนะครับ
เป็นตัวปริศนาเลยคนนี้
ใช่ครับ
เป็นผู้กุมความลับ
ใช่ครับ
เขาบอกว่าเส้นเรื่องจะมีความรัก
ความรัก
thriller ครับ
เป็น thriller ครับ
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 ยากไหมสำหรับเรื่องนี้
ก็สำหรับผมต้องใช้คำว่าเอาจริงยากยากครับ เพราะว่าหนึ่งเราไม่เคยเล่น thriller ด้วยครับ แล้วก็ด้วยตัวบทนะครับมีความซับซ้อนมิติของตัวละครครับทำให้เราต้องทำการบ้านเยอะมากๆนะครับ แล้วก็คือจริงผมว่าซีนอารมณ์ค่อนข้างเยอะครับ แต่ก็ดีครับเพราะว่าได้นักแสดงที่เล่นคู่กันคือน้องเป็นต่อนะครับรับส่งอารมณ์กันได้ดีมากๆครับ เวลามีซีนที่ต้องใช้ความรู้สึกเยอะๆอย่างนี้ น้องเป็นต่อก็เล่นกับผมได้ดีมากเลยครับ
เขาชมมาขนาดนี้แล้วเอายังไงสิ
ของเป็นต่อก็ยากเช่นกันครับผม คือไม่ได้ยากแค่เป็นตัว thriller ด้วย เพราะว่า
ครับ
คือยากในทุกๆอย่าง เรื่องซีรีส์ใครในกระจกเนี่ยเรียกว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกของเป็นต่อด้วยครับผมเพราะว่าเราเดบิวต์จากการเป็นนักร้องมาก่อนนะฮะใช่แล้วก็มาเป็นนักแสดงเรื่องแรกในชีวิตด้วย คือเรียกว่ายากในทุกๆภาคส่วน ทั้งแบบว่าตั้งแต่ช่วงเวิร์กช็อปแล้วก็ช่วงหน้าเซตด้วยครับผมแบบตอนแรก ๆ คือจำได้เลยว่าไม่รู้จะต้องทำตัวยังไงดีแบบว่าเกรงกีเดสไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแต่ว่า
ไหม love scene ยากไหม
love scene ก็มีความจะต้องแบบปรับตัวอยู่
เดี๋ยวเราให้เขาไปดูเองดีกว่าว่ามีหรือเปล่าแล้วเป็นยังไง
ใช่
มีความเซ็กซี่ค่อนข้างสูง
มีความอะไร
ความเซ็กซี่
ความเซ็กซี่
อุ้ย
ความเซ็กซี่มันอยู่ที่ตัวบุคคล ความชอบเป็นปัจเจก ใช่ เพราะว่าไม่ในมุมมองของเป็นต่อต่อคิดว่าแต่ละตัวมันมีความเซ็กซี่เป็นของตัวเอง โดยที่แบบว่า
ใช่
อาจจะไม่ใช่ความเซ็กซี่ในอุดมคติที่แบบว่าจะต้องว่าวิวหรือเปล่า
ครับ
หรือว่าเป็นยังไง แต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าตัวละครที่พี่ๆทุกคนแบบว่าสื่อออกมาคือ
ครับ
มันต้องการสื่อในภาพที่เราตั้งใจไว้อยู่แล้ว แล้วก็คิดว่ามันเป็นเสน่ห์เป็นความเซ็กซี่ของเฉพาะในตัวละครนั้นอยู่แล้ว
อืมครับ
แต่
ว่าวิวก็อาจจะมีบ้างไม่มีบ้างต้องรอติดตาม
หรืออีกไม่กี่นาทีกี่ชั่วโมง เราก็จะได้ดู trailer ตัวอย่างแรกแล้วนะครับ
ไปดู
ซึ่งเราก็ยังไม่ได้ดู
ซึ่งเราก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน
เราก็ดูพร้อมทุกคน
ใช่
เอาแล้วคู่นี้
คู่นี้ล่ะ
เออมีเติมมีอะไรใครบ้าง
เราแพ้เขาไหม
ก็ถ้าเทียบกันเรื่องอารมณ์เนี่ยของเราก็จะแบบเบาลงกว่า อาจจะไม่ได้แบบ
อย่าดีเขาคาดหวังอยู่
อาจจะไม่ได้แบบซีนอารมณ์แบบว่าดราม่าอะไรเยอะ
เราเป็นเน้นคู่ฮาใช่ไหม
น่ารักน่ารัก
ไม่เรื่อง
น่ารัก
บิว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 
ในเรื่องมันเครียดแล้ว
อืม
ผมกับพี่ซูก็จะคอยดูแลความกลมกลืนในเรื่องแบบเป็นตัวรั่วให้
สร้างสีสันมา balance
ใช่เพราะว่าคู่หนักก็อาจจะอยู่ที่พี่กับพี่เป็นต่อแล้วถูกไหม
ใช่เครียด
อ่า
แล้วฝั่ง
ให้กลมกล่อม
ฝั่งนู้น
ให้ซีรีส์มีรสชาติกลมกล่อม
ใช่
ไม่เหนื่อยจนเกินไป
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะเครียดเกิน
ใช่แล้วทางคู่นี้แหละครับมีอะไรไหมฮะ
แล้วทางคู่นี้นะครับ
คู่นี้มีอะไรไหมครับ
แค่รู้จักกันในอดีต
จริงๆเราโตมาด้วยกันโตมาจากบ้านเด็กกำพร้าด้วยกัน
ครับ
ก็อาจจะมีเรื่องของการเป็นเพื่อนรัก
ต้องไปดูต้องไปดู
ไม่มีเซอร์ไพรส์ในเรื่องใช่ไหม
มี love scene ไหม
ต้องไปลุ้น
อุ้ยไปลุ้นดูสิครับ
อาจจะว่าไปสุดในเรื่องก็ได้
โอ้ยใครจะไปรู้
อาจจะมาแบบ hardcore เลยก็ได้นะครับ
ดูมี something อ่ะคู่นั้น
เอาอย่าง
มากค่ะ
อยากจะพูด
หรืออาจจะ
อยากจะพูด
อยากจะพูดแต่พูดไม่ได้
คือมันมีหลายอย่างที่พูดไม่ได้มันเป็น trailer ไงคือมันต้องค่อยๆดูไปทีละ EP มันก็จะเผยปมเผยอะไรออกมาทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ เพราะคือถ้าบางทีพวกเราเผยไปมากกว่านี้นิดนึงอาจจะคลี่ประเด็นสำคัญได้เลย
ใช่
จบเรื่องได้เลย
เนี่ยถ้าถามต่ออีก5 นาทีก็รู้เรื่องหมด
ไม่มีครับไม่มีพวกเราจะไม่หลุดนะครับ
ไปถ่ายในโรงพยาบาลกันด้วย
ครับ
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับบรรยากาศในโรงพยาบาลเป็นยังไงบ้าง
คือจริงๆต้องบอกว่าความเป็นจริงแล้วโลที่นั่นไม่ใช่โรงพยาบาลครับ แต่ถ้าคนดูจะรู้สึกเลยครับว่าทั้งมุมกล้องบรรยากาศ setting ทุกอย่างทำให้เรารู้สึกเหมือนโรงพยาบาลจริง ๆ แต่ผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่โรงพยาบาลแบบที่เราคุ้นเคยเราเคยเห็นภาพแน่นอนครับ เพราะว่าด้วยทีมงานด้วยผู้กำกับนะครับได้วางแผนการถ่ายทำไว้เป็นอย่างดีมากนะครับ เอาให้สถานที่ที่เราอาจจะเคยเห็นนะครับ เราอาจจะลืมไปเลย และได้จำภาพใหม่ว่าเนี่ยคือโรงพยาบาลในเรื่องใครในกระจกครับ
ซึ่งคือน่ากลัวกันเลย
น่ากลัว
ก็
ลึกลับ
ผมว่าใช้คำว่าลึกลับดีกว่า ใช้คำว่าน่ากลัวอาจจะไม่ตรงเท่าไหร่
วินเทจวินเทจ
ไม่คือตอนเราขับรถไปเราก็เริ่มรู้แล้วว่าบรรยากาศก็เริ่มน่ากลัว
ใช่เพราะ ว่าเราไปถึงตั้งแต่ตอนตี 5แล้วเราถ่ายเสร็จ4-5 ทุ่มก็มืดแล้วนะครับ
แต่ว่าทุกคนเต็มที่มากๆกับเรื่องนี้
ครับ คือจริงๆครับ
ต่อเลย
ครับคือผมว่าทั้งนักแสดงทีมงานทุกคนก็ตั้งใจเต็มที่มากๆครับแล้วก็ในส่วนตัวผมด้วยคิดว่าเดี๋ยวถ้าเจอใน trailer อาจจะเห็นกันครับว่าของผมตอนนั้นผมได้ทำการลดน้ำหนักลงค่อนข้างเยอะด้วยตอนช่วงถ่ายนะครับก็อาจจะดูซูบหน่อยครับ ถ้าจำไม่ผิดประมาณการตอนนั้นน่าจะประมาณ 20 กว่ากิโลได้ครับที่เอาลงเพื่อตั้งใจทำให้เข้าถึงบทบาทแล้วก็ character มากที่สุดนะครับ
จริงๆอีกอย่างที่น่าสนใจของเรื่องนี้ครับคนเขียนเนี่ยคือคุณหมอแพทย์
ครับ
ซึ่งในเรื่องมันมีเรื่องเกี่ยวกับการรักษาแล้วก็ psychology จิตวิทยาเยอะแล้วเราก็ได้คนที่มีความรู้ด้านนี้จริงๆมาสอดแทรกตรงนี้เข้าไปเพราะฉะนั้นใครที่ชอบอะไรที่มัน background แน่นๆอย่างเงี้ยมีที่มาที่ไปจริงๆไม่ได้ว่าอยู่ๆจะทำอย่างนั้น อยากให้ดูครับน่าสนใจมาก
ครับ
สุดท้ายให้ท่านผอค่ะฝากซีรีส์เรื่องนี้นิดนึงค่ะ
ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า เมื่อเราดูกระจกมันสะท้อนอะไรบ้าง มันสะท้อนความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างออกมาให้คุณได้เห็น ไม่มีแปลกไม่มีอะไรใหม่ แต่น่าสนใจจริงๆมันไม่ใช่เรื่องปกติ ที่จะหากันดูได้อะไรแบบนี้ง่ายๆเพราะว่ามีด้วยบทประพันธ์ของที่แกเขียนมามันเป็นอะไรที่แบบมันลึกซึ้งจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาและโดยจิตวิญญาณโดยตรงของนักแสดงทุกท่านก็กระจกแล้วมันสะท้อนอยู่แล้วเดี๋ยวดูครับว่าใครอยู่ในกระจกเนาะ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ